หนิงปณิตา เปิดใจก่อนตัดสินใจยุติความสัมพันธ์ เป๊กสัณณ์ชัย เคยเรียกคุย จากกรณีที่ก่อนหน้านี้มีเพจดังปล่อภาพและคลิปสามีนางร้ายหน้าเหวี่ยงอยู่กับหญิงสาวที่สนามบิน ทำชาวเน็ตหลายคนโยงไปถึง จินจริน สามีของ หนิงปณิตา จนมีประเด็นร้อนต่างๆตามออกมามากมาย ล่าสุดหนิงปณิตาเปิดใจถึงประเด็นต่างๆผ่านรายการคุยแซ่บโชว์ ทั้งนี้ช่วงหนึ่งของรายการหนิงปณิตาเผยว่าก่อนตัดสินใจยุติความสัมพันธ์กับจินจริน พี่ใหญ่ที่เคารพอย่างเป๊กสัณณ์ชัย ก็เคยเรียกไปคุยโดยเล่าว่าฝ่ายชายเป็นคนเอ่ยปากขอหย่า มีผู้หญิงทีก็ขอหย่าทีแถมพูดว่าต่อให้ไม่มีผู้หญิงคนนี้ก็เลิก จนช่วงที่หนิงไปอยู่เที่ยวที่เกาหลี เป็นข่าวช่วงวาเลนไทน์หลังกลับมาที่เมืองไทยแล้วพี่ๆที่เคารพของหนิงและจินเองหลายๆท่านก็ทนไม่ไหวก็เรียกให้มาเคลียร์มาคุยแต่การคุยวันนั้น ก็ยังพูดว่าต้องการจะหย่าจินเป็นคนพูด มีผู้หญิงทีก็ขอหย่าทีหนิงเหนื่อยมันกระทบกับครอบครัวทุกความสัมพันธ์ไม่มีใครไม่มีปัญหา แต่ทุกความสัมพันธ์จะดีขึ้นต้องได้รับความร่วมมือทั้งสองฝ่ายที่จะแก้ไขเราเคยคุยกันแต่ก็จบแบบเดิมๆจนที่เป๊กเรียกไปนั่งคุยก็จบว่าเราจะทำให้ดีที่สุด แต่หลังจากกลับจากเกาหลีก็ยังยืนยันในแบบนี้ ด้วยคำพูดที่ว่าต่อให้ไม่มีผู้หญิงคนนี้ก็เลิก จินเป็นคนพูด ได้แล้วเราจะรับผิดชอบลูกร่วมกันอย่างไรเขาก็ให้ข้อเสนอมาหนึ่งสองสามสี่ทำข้อตกลงหนึ่งฉบับเพื่อยื่นให้ทนาย ทำถูกต้องตามกฎหมาย